สวัสดีครับวันนี้พามาดูกล้วยนะครับปลูกไปได้3 อาทิตย์นะครับ บางต้นก็ต้นที่ปลูกไปก็แตกหน่อมาครับต้นนี้ มีอยู่ต้นเดียวเท่านั้นนะครับที่ ยังไม่มีการแทงหน่อคือต้นนั้นนะครับ ปลูกเพิ่มประมาณ หนึ่ง แถวเนี้ยปลูกมันปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้ว นะหน้าฝนปีที่แล้วแต่ไม่โตครับปลูก ดินชื้นนะครับไม่โต มาดูตัวนี้ปลูกตอนพฤษภา ก็สิ้นเดือนพฤษภาพอดีมีเข้าเดือนมิถุนาแล้ว นะครับก็เลยว่าภูมิปัญญาคนเก่าคนแก่ว่าทำไมถึง ให้ปลูก ก่อน เข้าพรรษา ดินมันชื้นมันคงจะโตไม่ดีเนาะ กล้วยนะครับ เป็นเชื้อราเป็นอะไรหลายอย่าง นะครับอันนี้คือปีหนึ่งครับเนี่ยปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่ง นะครับ ได้แค่นี้ นี่ครับปีหนึ่ง ปีหนึ่ง นะ ดินไม่ดีด้วยแหละหนึ่งแต่อันนี้คือเพิ่งปลูกได้3 อาทิตย์นะครับ ก็เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับก็ขยายมาจาก ฝั่งนี้นะครับของต้นแม่ ถามว่าทำไมต้องปลูกกล้วยเล็บมือนางนะแต่ก่อนผมเคยปลูกกล้วย เปลือกบางกล้วยน้ำว้านะครับปรากฏว่าดินแถวเนี้ยพอปลูกได้ประมาณปี2 ปีมันจะกลายเป็น ตายพายนะครับ ก็เลยลองสายพันธุ์อื่นนะครับลองสายพันธุ์อื่น ตอนแรกว่าจะว่าปลูกกล้วยหอมนะครับก็ ไม่ได้ปลูกนะกล้วยหอมเดี๋ยวเอามาปลูกเพิ่ม ก็เลยได้พันธุ์กล้วยเล็บมือนางมาปรากฏว่าปลูกไปแล้วมันรอดนะครับมันไม่มีโรคตายพายครับแค่ว่าต้นมันเล็กถ้าเกิดว่าต้นไม่สมบูรณ์ก็เลยว่า อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็ลองปลูกเพิ่มดูเพราะว่ามีสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับไม่ได้ปลูกเพิ่ม ส่วนถ้าเป็นกล้วยหอมก็คงจะไปแซมฝั่งนู้น นะ หรือแถวบริเวณแถวนี้แหละปลูกแซมดูซะก่อนนะครับ ต้น2 ต้นนะถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นยังไงค่อยขยายต่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ3 อาทิตย์นะครับน่าจะรอดเกือบ 100% โอเคครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ